สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าว Boonnews กับผมรณกร อินคำชัยและทีมข่าว Boonnews ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญครับในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ช่องทางต่างๆนะครับตั้งแต่โซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage Boonnews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว Boonnews Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของทางสถานี จี บี เอ็น ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการเข้าถึงพระธรรมกายภายในด้วยกายที่สบายและก็ใจที่สบายครับ โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า อารมณ์ดีและอารมณ์สบายที่เรารดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอในจิตใจของเราทุกวันจะเป็นเครื่องเกื้อหนุนสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราสามารถเข้าถึงธรรมะได้ง่ายเข้า ถ้าหากว่าอารมณ์ของเราขุ่นมัวจะด้วยสาเหตุอันใดก็ตามสิ่งนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการประพฤติธรรม ทำให้ใจของเราฟุ้งซ่านขุ่นเคืองเร่าร้อนแล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรม เพราะฉะนั้นให้เราหมั่นรักษาอารมณ์ดีและอารมณ์สบายเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลา โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่จะทำให้ใจของเราสบายถ้าใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จครับถ้าใจอยู่ฐานที่เจ็ดก็สำเร็จได้อย่างสบายๆข่าวแรกนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งไทยและต่างประเทศครับได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปนานาชาติปีที่ ยี่สิบ อย่างเนืองแน่นเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาณใจกลางเมืองหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศสามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
The Deputy Governor of Songkhla
พิธีทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์
Province to deliver
หนึ่งหมื่นรูปนานาชาติปีที่
his welcome speech in
ยี่สิบ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาได้จัดขึ้น
Thai language.
这时，大会恭请
เมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
宋卡虎副首长以泰语致欢迎词。
ณใจกลางเมืองหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์อุทิศสาม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ภายในงานมีผู้แทนกล่าวคำต้อนรับนะครับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานทั้งภาคภาษาจีน ภาษาอังกฤษ
供养
สำหรับประธานฝ่ายฆราวาสในครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากพลตรีปกรณ์ จันทรโช
Offering thanks
ตะ
to his most venerable
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบ
Chief Abbot of the Sangha in the South Thailand,
สอง จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย
Sangha Phra Mahawachira
และน้อมนำกรวยธูปเทียนแพสักการะ
Lanka 大会恭请
ถวายแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ท่านประธานสงฆ์
献花供养德高望重的泰乃僧团首要大和尚。 The Buddhist Declaration.
ทางด้านนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้น้อมนำพานดอกไม้สักการะถวายแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์
Let's everyone follow together. 大会恭请各位。
เจ้าคณะใหญ่หนใต้ท่านประธานสงฆ์ หลังจากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรผู้แทนสาธุชนนำทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และคุณมาริกาเจริญพานิชในนามผู้แทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงาน จากนั้นพลตรีประกรณ์นะครับจันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ท่านประธานฝ่ายฆราวาสกล่าวเปิดงานพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูป หลังจากนั้นทุกท่านครับได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งเป็นชนะรองรับ เป็นภาชนะนะครับรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น ในพิธีตักบาตร ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ตามด้วยผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในภาคภาษาบาลี ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน และพิธีกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมนะครับในภาคภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน
Every batch of representatives will be taking the same process.
จากนั้นเป็นการกล่าว คำอธิษฐาน จิตตักบาตร ก่อนที่พลตำรวจโทสาครทองมุนี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ จะได้น้อมนำเครื่องไทยธรรมถวายแด่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์
วีรบุรุษแห่งกองทัพธรรม ขอเสียงสาธุการด้วยการอนุโมทนาสู่ชื่อกองการสาม
เจ้าคณะใหญ่หนใต้ท่านประธานสงฆ์
The South Thailand.
พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ด้านหน้าอาสน์ด้วยใจที่ปลื้มปีติในบุญ
OK，大家注意一下哈，我们这个环节就是。
หลังจากนั้นเป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์นะครับในพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นทุกท่านครับก็ได้รับฟังสมโภชนียกถาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวิชรมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้ และท่านก็ได้นำคณะสงฆ์นะครับในการให้พรด้วย
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
เสร็จจากนั้นครับคณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปได้แปรแถวรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนและผู้รักสันติภาพทุกท่านด้วยครับ สำหรับการจัดตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูปนานาชาติในปีนี้มีคณะสงฆ์จาก สี่ ประเทศเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ได้แก่ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และประเทศไทย จาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ครับ โดยได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทย รวมถึงศรัทธาสาธุชนจากหลากหลายประเทศทีเดียวใน เอ อี ซี นะครับ ตั้งแต่มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมไปถึงเมียนมา ที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมงานบุญ และก็สั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ สำหรับมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น รูปนะครับ ครั้งนี้ถือเป็นงานบุญที่สาธุชนทุกท่านต่างรอคอยมานานหลายปี สำหรับการจัดตักบาตรในครั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนาน รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง
朋友，大家早晨好嗎？
เป็นการหล่อหลอมดวงใจของชาวพุทธให้เข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียวกัน
好，大家好開心嘅，好輕鬆嘅，好舒服嘅，一齊供養師父好嘛？
และได้สร้างความตื่นตัวให้กับศรัทธาสาธุชนทั้งในและต่างประเทศ
千祈唔好啊，千祈唔好
ในการมาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้
我哋好心嘅，安住當下，
เป็นการแสดงถึงความศรัทธาในการทำความดีที่ไม่มีพรมแดนขวางกั้นอีกด้วย
我哋心，我哋嘅身同埋心咧，好嘛？誒，俾佢好輕鬆，
ทั้งนี้การจัดตักบาตรนะครับยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวหาดใหญ่
家團團供養師父，
เนื่องจากทั้งชาวต่างประเทศและก็ชาวไทยนะครับที่เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญ
呢個功德實在好難得，係可遇不可求啊嘛。
ได้เดินทางมาจับจ่ายซื้อของใส่บาตรเป็นจำนวนมากทีเดียว
我哋用心去做呢件事，唔該晒。
อันนี้เป็นภาษาจีนกวางตุ้ง
ครับ ทำให้เกิดการกระจายรายได้เศรษฐกิจหมุนเวียน
กวางตุ้ง
โรงแรมที่พักต่างๆนะครับในตัวเมืองเต็มทุกที่ทีเดียวครับ
ที่ชีเมงนี่สามารถพูดภาษาจีนได้หลากหลายภาษาจริงๆเหมือนเครื่องแปลภาษาเลยครับอนุโมทนาบุญ
เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
พี่ชีเมง
ยิ้มก็เก่งเหมือนกัน
แล้วก็ทำให้นคร
อาสุสิกเตอ
หาดใหญ่แห่งนี้ครับเป็นมหานครแห่งการท่องเที่ยวอีกด้วย
ครับเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวต้องอนุโมทนาบุญกับทางพิธีกร
ภาพกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับเป็นการจุดประกายความสว่างไสวอันบริสุทธิ์ของผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
จากจีนด้วยนะครับก็คือบี แอล บี เอส ครับ Butterworth Lake Buddhist Society โดยคุณคารินเทงนะครับที่มาร่วมงานนะครับ
ที่รักในการให้และเปลี่ยนไปด้วยใจที่มีความเผื่อแผ่เอื้อเฟื้อแบ่งปัน จึงก่อให้เกิดปรากฏการณ์บุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ครับ
นะครับวันนี้
โดยข้าวสารอาหารแห้งส่วนหนึ่งจะได้ส่งไปถวายเป็นกำลังใจช่วยเหลือแด่พุทธบุตรผู้หยัดสู้ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทาง ในการ นะครับได้บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีการออกอากาศนะครับโดยนำภาพ ขึ้นสู่สถานี
และมอบให้แก่ทหารตำรวจที่รักษาความสงบในพื้นที่ต่างๆของสี่
ครับ ทางการติดตามรับชมจากสถานีที บี เอ็น ครับทุกท่าน
จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์กันครับ
ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอทที บีเอ็น ยู เอส ดอท คอม ตอนนี้นะครับภาพการถ่ายทอดสดครับมีทั้งภาพมุมสูงแล้วก็ภาพมุมต่างๆสำหรับท่านสาธุชนที่ร่วมงานตอนนี้นะครับอยาก
ปีนี้ทางคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยได้มีความตั้งใจ ได้สานต่อปณิธานที่แน่วแน่ของพระเดชพระคุณเพื่อที่จะ สืบทอดสืบสานประเพณีที่ดีงามของพุทธศาสนิกชน
ครับก็เดี๋ยวฝากถึง
ก็คือการทำบุญตักบาตร
น้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับที่มาช่วยใส่บาตรในวันนี้นะครับเห็นว่าถุงใส่บาตรหมดแล้วก็
นะ แล้วก็การทำบุญตักบาตรนี้ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆ เพราะอาศัย ความตั้งใจและก็ความศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย
สามารถใส่เข้าไปใน
นะและก็ความ
โอ้นอกจากจะมีภาครัฐภาคประชาชน
ตั้งใจของคณะสงฆ์ที่ได้มา
ถือว่าว่างๆเป็นเมืองของ
ทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้
เมืองท่องเที่ยวถ้าเราไม่ว่างก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นเมืองของการท่องเที่ยว
นะ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาและก็เป็นภาพ
วันนี้มีโรงแรมใหญ่ๆนะฮะทั้งสองจุดก็คือโรงแรมยันนตรีครับซึ่งที่พักสะดวกสบายนะ
ที่ปรากฏไปทั่วทุกสารทิศ ทั้งในและต่างประเทศ แม้ว่าเราท่านทั้งหลายจะเห็นถึงความวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น แต่พลังความศรัทธาของชาวพุทธก็ยังไม่ห่างหายไปจากพระพุทธศาสนา การทำบุญตักบาตรนี้ก็ หากว่าเป็นไปได้จริงๆก็จะได้สร้างพลังศรัทธาของชาวพุทธให้หนักแน่นยิ่งขึ้นก็คิดว่าถ้าขับเคลื่อนไปได้ทุกๆจังหวัดนะทั้งภาค รัฐภาคประชาชนภาคเอกชนและก็พุทธศาสนิกชนนะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแล้วเราก็จะได้เห็นภาพถึงความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเราถือว่าเราได้ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนยาวนานยิ่งยิ่งขึ้นไป
รู้สึกปลื้มปิติแทนพุทธศาสนิกชน ชาวพุทธทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น ทั้งที่ประเทศไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกงหรือพม่านะครับที่มาร่วม กิจกรรมในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระภิกษุ ทั้งสี่ประเทศและก็สิบสี่จังหวัดภาคใต้ของไทย ตลอดจน พุทธศาสนิกชนที่เป็นทั้งพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจมาร่วมกิจกรรมในวันนี้และ นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่มาเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลา ก็ได้มีโอกาสดีได้มาร่วมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ถือว่าต้องขอบพระคุณทางคณะผู้จัด ที่ได้ดำเนินการกิจกรรมนี้มา อย่างต่อเนื่องเป็นเวลา ก็เกือบประมาณ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมและก็ ควรจะอนุรักษ์ไว้ให้มีอยู่ตลอดไป เป็นการ ที่ว่าชักนำนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศได้มา ร่วมกิจกรรมและมาท่องเที่ยว เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่และจังหวัดสงขลารวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงได้เป็นอย่างดี
จากที่หายไปหลายปีนั้นก็เป็นเพราะว่าโรคติดต่อ โควิดที่เราทราบทราบกันอยู่นะคะ แต่ว่าคราวนี้ไม่มีแล้วเราก็มาเริ่มจัด ชาวบ้านดีใจมากที่เรากลับมาจัดตักบาตรพระหมื่นรูปอีกครั้งหนึ่ง คนมาเลเซียเองก็ดีใจและพร้อมที่จะมา ก็คือทำให้ พุทธศาสนิกชนเนี่ยมีจิตใจฟูขึ้น เนื่องจากว่าเราได้จัดงานใหญ่ในครั้งนี้ ทุกคนมีความยินดีและก็ปลื้มใจเป็นอย่างสูงนะคะ เราจะต้องยอยกพุทธศาสนาให้อยู่ยั้งยืนยงต่อไป อีกอย่างหนึ่งเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในด้านวัฒนธรรม คือนักธุรกิจในหาดใหญ่ก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าโรงแรมก็เต็มหมดทุกโรงแรม ร้านค้าต่างๆ อาหารที่อร่อยนั้นก็เต็มหมด มาซื้อสินค้ามารับประทานอาหาร แล้วก็มาพักที่หาดใหญ่ มาเที่ยวหาดใหญ่ คิดว่าปีหน้ายังไงก็จัดในฐานะที่เป็นกรรมการจัดงานคนหนึ่งนะคะ ก็จะพยายามผลักดันให้ได้มีการจัดตักบาตรทุกปีค่ะ
เมื่อคืนมีภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ แต่ว่าตั้งจิตแล้วว่ายังไงวันนี้ต้องมาร่วมแน่นอน เพราะว่า บรรยากาศอย่างนี้นะคะ กว่าจะรวม พระสงฆ์ทั้งหมด หนึ่งหมื่น รูปได้เนี่ยถือว่ายากมากๆเลยนะคะ เป็นโอกาสยากมากๆเลย แล้วก็ต้องกราบขออนุโมทนาสาธุกับกัลยาณมิตรนะคะ ที่ได้ร่วมกันจัดเตรียมงานนี้ขึ้นมานะคะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ค่ะ เพิ่งมีโอกาสนะคะ อายุก็มากแล้วเพิ่งมีโอกาส โอ้โห พระตั้ง หนึ่งหมื่น รูปนี่เป็นเรื่องยากมากๆเลยนะคะ ต้องกราบขอบขอบพระคุณเจ้าภาพที่จัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ยิ่งในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาด้วยนะคะ โอกาสที่จะมีเอ่อเรียกว่าเป็นบุญใหญ่นะคะ เป็นกองบุญใหญ่ที่เราเราพุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ ตื่นเต้นนะคะ บอกได้เลยว่าขนลุกนะคะ ขนลุก ก็มี ทีมงานที่เดินทางมาด้วยกันก็บอกว่าโอ้น้ำตาไหลเลยนะคะ รู้สึก ปลาบปลื้มอิ่มเอมจิตมากๆนะคะ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เป็นการที่เราได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะคะ เชื่อได้ว่าพุทธศาสนาของเราจะเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนไปอีกชั่วกาลปาวสานเลยค่ะ
ชมรมพุทธศาสตร์สากลนะครับได้จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมหรือ V-Star Challenge รุ่นที่ สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับการจัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมหรือ V-Star Challenge นะครับรุ่นที่ สิบห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดขึ้นณธุดงคสถานชุมพร ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยครั้งนี้มีผู้แทนนักเรียนจากระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและระดับชั้นมัธยมศึกษาเข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน เพื่อมุ่งเน้นสร้างผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมในสถานศึกษา ผ่านบทฝึกบัณฑิตนักปราชญ์อย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัย ซึ่งในพิธีเปิดครับได้รับเกียรติจากนายสุพรหมแดนประทุมเมธรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งเป็นประธาน ซึ่งในค่ายเด็กดี V-Star Challenge นะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายทีเดียวตั้งแต่การสวดมนต์ทำวัตรร่วมกัน การฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อทานศีลภาวนาครับ เรื่องราวกฎแห่งกรรม และพระคุณพ่อแม่ พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์ เข้าฐานฝึกความเป็นผู้นำ เรียนรู้บทฝึกสติสัมปชัญญะผ่านความดีสากล และบทฝึกกิจวัตรห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย รวมถึงการเปิดพื้นที่ให้น้องๆได้สร้างสรรค์ผลงาน บทฝึกบัณฑิตนักปราชญ์ เจ็ด บทฝึก และกิจกรรมสร้างสรรค์ V-Star รักวัด ผ่านทางช่องสื่อโซเชียลมีเดียครับ สำหรับการมาเข้าค่าย V-Star Challenge ในครั้งนี้นะครับ น้องๆเยาวชนคนเก่งและดี ได้รับความสนุกสนาน เป็นดาวแห่งความดีที่ได้รับมิตรภาพร่วมกัน แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งยังได้เรียนรู้การทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ฝึกศีลธรรมขั้นพื้นฐานนั่นก็คือวินัย เคารพ อดทน ฝึกบทฝึกความเป็น leadership หรือว่าความเป็นผู้นำนะครับ มีความสมัครสมานสามัคคี ความเสียสละ และก็ความรับผิดชอบ พร้อมกันนี้ยังได้เรียนรู้บทฝึกนิสัยที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นต้นแบบให้แก่เพื่อนๆ ครอบครัว และก็สังคม รวมไปถึงความพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานด้านศีลธรรมในรั้วของสถานศึกษา เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนานำความรู้ ความดี ความสามารถ มาพัฒนาสังคมและประเทศชาติ ให้มีความเจริญมั่นคงสืบต่อไปครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News นะครับเริ่มต้นด้วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมองโกเลียได้ร่วมสัมมนาวิชาการทางพระพุทธศาสนานานาชาติครั้งแรกของสหพันธรัฐรัสเซีย ภายใต้โครงการ International Buddhist Forum Traditional Buddhism and Model Challenge ซึ่งเป็นโอกาสในวาระเฉลิมฉลองการสถาปนารัฐบุเรียเทียครบรอบ หนึ่งร้อย ปีครับ ณ หอประชุมหลักศูนย์กีฬาประจำเมืองอูลานอูเด รัฐบูเรียเทีย สหพันธรัฐรัสเซีย ได้จัดสัมมนาวิชาการทางพระพุทธศาสนานานาชาติครั้งแรกของสหพันธรัฐรัสเซีย ภายใต้โครงการ International Buddhist Forum Traditional Buddhism and Model Challenge เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองการสถาปนารัฐบูเรียเทีย ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โดยพิธีเปิดมีการกล่าวต้อนรับจากผู้แทนของรัฐบูเรียเทีย คือท่านมูคิน ท่านคัมโบลามะ ออชิรอฟ ประธานองค์กรสงฆ์พุทธประเพณีแห่งรัสเซีย และรองประธานสภามูลนิธิส่งเสริมการศึกษาและวิจัยพระพุทธศาสนา รองผู้อำนวยการสถาบันจีน และเอเชียร่วมสมัย แห่งสถาบันการศึกษาวิทยาศาสตร์รัสเซีย คุณวาวิลอฟ และคณะผู้แทนจัดงาน โดยตลอดงานได้มีการสัมมนาผลงานทางวิชาการทางพระพุทธศาสนาแยกห้องย่อยๆ พร้อมมีการแปลภาษารัสเซีย ภาษาอังกฤษ และภาษาบูเรียต เพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมอภิปรายและก็สรุปความรู้ได้อย่างงดงามทีเดียวนะครับ ด้านคณะผู้จัดงานได้เปิดใจในเวทีเสวนาโดยกล่าวสรุปแนวทางการพัฒนาฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศรัสเซียและของโลก ซึ่งทุกท่านต่างมีความตั้งใจในการร่วมมือร่วมใจกัน ทั้งในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน ในการจัดตั้งองค์กรทางพระพุทธศาสนา เพื่อผลิตนักวิชาการ รวมทั้งสื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ เพื่อปฏิบัติการสร้างรากฐานอันมั่นคง โดยมีจุดร่วมของทุกองค์กรคือ พระนิพพานอันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา และการสร้างสันติภาพโลกใบนี้ให้สงบร่มเย็น ด้วยการปฏิบัติธรรมจากคำสอนของทางพระพุทธศาสนาครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาสหรัฐอเมริกาครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันธรรมชัยครับ ภายในงานพระระวีธรรมทิโตท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีสักการะบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวันธรรมชัยโดยในปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม โดยท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้ร่วมงานประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย และนำกราบหลวงพ่อธัมมชโยโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนท่านประธานบุญพิธีและคณะท่านเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายครั้งที่หนึ่ง โดยประธานบุญพิธีและสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ซึ่งมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธาน นำทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีถวายกิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรโอวิทกัลยาณมิตรบวนกัลยาณมิตรจัสมินลูเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีสองคณะและคณะท่านเจ้าภาพร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ นอกจากนี้วัดพระธรรมกายมินเนโซตายังได้จัดปฏิบัติธรรมและร่วมกันรับฟังธรรมะใสๆในยามบ่ายในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พรหมสรรขันติสันโตได้เมตตาแสดงธรรมให้แก่สาธุชนได้รับฟังในหัวข้อเรื่อง วันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นะครับนำสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมจากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธิระสิริและครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชฟขวัญ กัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุฤทธิยาแซ่เจียและครอบครัว กัลยาณมิตรพงธาดาพรหมาแบนและครอบครัว พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรวราพรแสงเพชรและครอบครัว พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายอิบาราคินะครับประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับณวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นครับคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ด้วยการร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ซึ่งภัตตาหารเหล่านี้นะครับจะเป็นเรี่ยวแรงในการบำเพ็ญสมณธรรมอีกทั้งเป็นการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นแก่สาธุชนทั้งหลาย เพราะทานที่ได้สั่งสมในวันนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นเสบียงบุญติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้สั่งสมบุญจากภาวนามัยด้วยการสวดมนต์และก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นช่วงเวลาของการใช้วันหยุดมาหยุดใจที่ศูนย์กลางกายให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง อีกทั้งยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปด้วย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกท่านก็มีความปลื้มปิติในบุญนะครับที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันครับ ไปต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันบ้างนะครับในช่วง Top สิบ นี้มาติดตามรับชมว่ามีที่ใดที่ได้ Top สิบ กันบ้างครับ Top สิบ นะครับเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับอันดับที่หนึ่งเลยคือนครหลวงสิบครับอันดับที่สองนครหลวงหนึ่งอันดับที่สามนครหลวงห้าอันดับที่สี่นครหลวงหกอันดับที่ห้านครหลวงสิบเจ็ดอันดับที่หกนครหลวงเก้าอันดับที่เจ็ดแก้วภูธรแปดครับอันดับที่แปดนครหลวงสิบสองอันดับที่เก้านครหลวงหกและอันดับที่สิบนครหลวงสิบเอ็ดครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรวันนี้จากทั่วประเทศนะครับ อันดับที่หนึ่งนำมาเลยคือจังหวัดปทุมธานีครับ อันดับที่สองอุบลราชธานี อันดับที่สามจังหวัดขอนแก่นครับ อันดับที่สี่อ่างทอง อันดับที่ห้าอำนาจเจริญ อันดับที่หกพระนครศรีอยุธยา อันดับที่เจ็ดมหาสารคามครับ อันดับที่แปดจังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่เก้าร้อยเอ็ด และอันดับที่สิบจังหวัดบึงกาฬครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่จะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันประกอบบุญญกริยา โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับตรงกับวันธรรมชัย วันแห่งชัยชนะโดยธรรม เรามาพร้อมใจกันนะครับ ประกอบบุญญกริยาที่วัดพระธรรมกายครับ ตั้งแต่ในช่วงภาคเช้าทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม จากนั้นนะครับภาคบ่ายนะห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่งสภาธรรมกายสากล เข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่ออัญเชิญประกอบพิธีประดิษฐานลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยครับ โดยจะมีทั้งหมด สาม วัดด้วยกันตั้งแต่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาครับ วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ และวัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่น ส่วนภาคค่ำนะครับ ณ มหารัตนวิหารโคตรเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ จะได้เข้าสู่พิธีจุดประทีปแปรอักษร ถวายเป็นพุทธบูชา รวมไปถึงได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา และเข้าสู่พิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับ ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพร้อมใจกันประกอบบุญญกริยาได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่ผู้ประสานงานบุญทุกท่าน หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ ข่าวต่อไปเชิญชวนท่านชายครับเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่นะครับ เป็นโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพัน รูป โดยอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สี่ กุมภาพันธ์ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศนะครับ ทุกจังหวัด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ครับ
สันติภาพภายนอกจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องเริ่มจากสันติสุขภายใน ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการทำสมาธิ และถ้าเกิดขึ้นพร้อมกันหลายคนทั่วโลก ก็จะเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะปลุกกระแสความดีไปได้ทั่วทั้งโลก เมื่อใจบริสุทธิ์ สิ่งแวดล้อมก็บริสุทธิ์ คนรอบข้างก็สัมผัสถึงความบริสุทธิ์ได้ กระแสใจที่บริสุทธิ์จะสามารถขยายไปขจัดมลทินในใจของผู้คนได้
ขอเชิญทุกท่านร่วมนั่งสมาธิและแผ่สันติสุขภายในจากสมาธิ อธิษฐานจิต ให้เกิดสันติภาพโลก และร่วมใจเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย หนึ่งล้านคน สร้างสถิติโลกกับ Guinness World Record ด้วยการถ่ายภาพรูปนั่งสมาธิ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ ภาพที่อัปโหลดต้องเป็นภาพนั่งสมาธิเต็มตัว ชุดสุภาพ ภาพเดี่ยวหรือภาพกลุ่มก็ได้ ภาพต้องมีความคมชัด ไม่ส่งภาพซ้ำ หนึ่งคน หนึ่งภาพเท่านั้น ระบุชื่อ วันเดือนปีเกิดของเจ้าของภาพ เริ่มส่งได้ตั้งแต่บัดนี้ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชั่นฟอร์พีซ ดอท เน็ต
มาร่วมสร้างความดีให้ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน สร้างสันติสุขภายในให้เกิดเป็นสันติภาพโลกอย่างแท้จริง
และทั้งหมดนี้ครับคือข่าวบุญ News ที่นำมาฝากผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Fanpage Boonnews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของทางสถานี จี บี เอ็น ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า นสันทวัง กาปุริเสนะกะยิรา ไม่ควรทำความสนิทสนมกับคนชั่ว รณกร เอ็มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ